ครับ เจอกันมื้อนี้ก็เผาถ่านครับ ถ่านไม้ตะแก ก็ ใส่สังกะสีอ้อมแล้วก็เอาแกบลงครับ แล้วก็จุดเลย เตาประเภทนี้ก็ ดีคือเฮาบ่ต้องรอไม้หมาดครับ คือตัดมาแล้วเผาได้เลยครับ ตัดมามือเดียวก็เผาได้เลยคือกัน แล้วก็ เผาไว้กลางเดินแบบนี้ก็บ่ต้องย้านฝนครับฝนตกมาก็บ่ดับครับ เพราะว่าเฮา แกบปกข้างบนฝนตกมาบ่มีดับแน่นอนครับ เดี๋ยวครับพี่น้องยังบ่เข้าใจก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆครับใน YouTube ก็มีให้เบิ่งครับในช่องของผมเด้อ ฝากไปกดติดตามดูเขาให้เบิ่งครับว่าเฮ็ดจังใดคันยังบ่เข้าใจนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้องทายเบิ่งว่า ตั้งเตาสังกะสี เตาไม้สดก็ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดติดตามครับพี่น้องแล้วเจอกันไหมครับ